ต้มอึ่งต้มอึ่งพี่น้องน้ำกำลังเดือดครับ
ต้มเอาทายมาขึ้นน้ำเลี้ยงอุ้ยมี
น้ำเดือดแล้วก็สิเอาอึ่งลงแล้วครับ บัดนี้ อ่าครับมากินอึ่งนำกันมาเลย ต้มอึ่งต้มอึ่ง อึ่งกรุงเทพอึ่งกรุงเทพ ใส่มะขาม
ใส่ขามลงไป
ใส่ใบขามลงไปน้ำครับทั้งใส่หน่วยมันทั้งใส่ใบมัน ใบขามอ่อน
วัดว่าขันหอดสามร้อยสี่ร้อยอยู่บ้านเขามาซื้อแล้วเขากินเนื้อ เขาแพง มีไงห้อง
หมัก หมักบ่คือกันเนาะโลละ
มีห้องซื้อมา
ห้าหกร้อยโอ้ยกินบ่ซื้อบ่ไหวแล้ว
ซื้อมาให้ใหญ่แต่หาร้อยพะนะ เราเอาเครื่องโลสองร้อยห้าสิบ เอามาแล้วก็ไม่กิน ร้อนเลย
อึ่งพี่น้องต้มอึ่ง ฮ้อน
มันสิว่าเป็นไข่คน
ปิดฝาจักรอบครับ
ใส่กินไข่นะ
ปิดฝาไว้อีกจักรอบ
กินก็ยังว่า
โอ้น้ำกำลังเดือดครับ
ยังว่าขี้ออกนี่ล่ะ กินให้คนเบิ่งก็ได้ตักกินยำกินเลย
อึ่งกรุงเทพโตว่าไงครับอึ่งกรุงเทพ ตัวน้อยๆอึ่งยางอึ่งยางบ่แม่นอึ่งเผาครับ
เดินออกไปเดินออกตะปู
โอ้ฝดบัวบัวเป็นตาแซ่บครับ ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บๆครับ
ฝนมันก็ตกมาแห้งอยู่มันก็จะออกจะออกใหญ่ว่ะ เสียงคนไกล
โอ้อาย แซ่บครับแซ่บแซ่บ สุกแล้วสุกแล้ววันนี้ได้ปรุงนะครับ มาเด้อมากินต้มอึ่งนำกัน เอาตำพริกลงไปอีกครับ พริกแห้งพริกแห้ง พริกทอดโอ้หอม
เป็นเว้นคนเดียว
โอ้สีสันเป็นตาแซ่บคักครับ หอมบักพริกเลยนะโอ้หอมห่วยห่วย
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวมันขี่ต้นปากนี่
โอ้ครับได้ที่แล้วครับน้ำบกแล้ววัด
มันมันเขียดคลิปนี่ไหม
แซ่บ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 ครับ
เออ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 เขียดคลิปดิเขียดคลิปขายาวๆเออ
ครับ โอ้ ต้มอึ่งต้มอึ่ง
มีใครเป็นจะกินอึ่งบ่มีแล้วแต่นี่มันตัวหน่อย
อึ่งออกไหมครับตัวน้อยๆครับอึ่งกรุงเทพ พี่น้องแซ่บๆนี่ครับ สุกแล้วสุกแล้ววันนี้ สุกแล้วพี่น้องสุกแล้ว